สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักผลิตภัณฑ์ ซึ่งเขาโฆษณาไปเยอะแล้ว เอามาลองกินนะครับ อันนี้เป็นกาแฟ เป็นอเมริกาโน่แบบไม่มีน้ำตาล ซึ่งเป็นแบบ concentrate ก็คือเป็นแบบเข้มข้นต้องมาเจือจาง หรือว่าละลายกับน้ำอีกทีหนึ่ง ซึ่งอัตราส่วนที่เขาให้ละลายนะครับก็คือ ห้าสิบ ต่อน้ำ ห้าสิบ แต่ว่าพอ ห้าสิบบวกห้าสิบ เสร็จแล้วก็ไปละลายในน้ำน้ำแข็งอีก ซึ่งอันนี้ก็ประหยัดไปได้อีก เพราะฉะนั้นเวลาเจือจางจริงๆนะฮะซึ่งตอนนี้แนะนำกินง่ายสุดไม่ต้องมีน้ำแข็งก็ได้ ก็รวมกับน้ำเย็น แต่ว่าสัดส่วนที่ใช้ก็คือลดกาแฟลงหน่อยนิดนึงนะครับ เพื่อให้สัดส่วนไม่เข้มข้นเกินไป ซึ่งลองละรสชาติก็ยังเข้มข้นอยู่ เรามาลองกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้จะใส่ลงไปก็ที่คิดว่าอัตราส่วนอาจจะใส่แค่ไม่ถึง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ก็อาจจะเป็น ยี่สิบ สามสิบ ใส่ไปนิดเดียวนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำเยอะๆเลย เพราะว่ามันเข้มข้นมาก ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาเคลมว่าใช้ได้ สิบ ครั้ง คือผสมได้ สิบ ครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าสัดส่วนการกินกาแฟของเราไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องถึง กิน สิบ ครั้งนะครับกินเยอะเยอะกว่านั้นก็ได้ก็แช่เย็นไว้นะอันนี้ก็ผสมไป เป็นฮะสีดำมันโอเลี้ยงไหมอ่านะครับ ก็ลองชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง ขมเหมือนเดิม อร่อยด้วย ลองกินนะครับ ไม่ได้โฆษณา แค่ลอง